อ่าน้องผมเป็นเดี๋ยวให้พี่ต่อยกับน้องพอดแป๊บหนึ่งน้องพอดมา อ่าต่อยกับพี่ก่อนก็ได้อ่ะ น้องพอดรอได้อยู่แล้ว มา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 แหลกหรือเปล่าพี่เราแหลกอะ หรือไม่แหลก แหลกนะฮะ พี่ดูแล้วน่าจะแหลกอะหรือไม่แหลกวะ อ๋อหรือว่าเป็นสเต็ปการต่อสู้ นี่ อืม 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 โอ้โคตรแรงอะ นี่ โอ้โห ขอได้เปล่าขออะไรน้อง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 แบงค์เอาอะไร นวมเหรอเอาไปดิ อืม อืมโอ้โห อืมอืมอืม ขวาตรงไปอืมโอ้ยโอ้โหโคตรแรง โดนทีหน้าสั่น นี่ อืม โอ้โหอะไรวะเนี่ย อืมอืมอืม อืมอืมอ๋อน้องแบงค์ต่อยกับเจเจอยู่ อีอีอี อี อืม โอ้โหโดนเต็มๆอีกแล้ว ไอ้ ขวาตรงไหมครับ ขวาตรงอีกทีจึ๊บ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  จึ๊บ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  ตึม กลายเป็นโหระพาเรียบร้อยมีแต่คนอยากเป็นโหระพาเว้ย หมดแรงหมดแรงเลยครับอืม อืม จึบ จึบ โอ้โหไม่ตายเฮ้ยเกือบโดน ตอนนี้พี่ก็ยังเอาชนะเอ่อดักไนท์กับ ดิฟเตอร์ไม่ได้นะฮะสองคน แล้วก็ น้องแม็กด้วยนี่หว่า ไอ้โอ้โอ้โห น้องวอลอ่ะน้องวอล อันนั้นก็โหดนะฮะ ไอ้ฮีฮีโอ้โหหมดว่ะ อืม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  อืม อืมเฮ้ยเฮ้ยโอ้ มาแล้วนี่ไงน้องดิฟเตอร์นะฮะ ไส้แตกเลย มา เฮ้ย โอ้โห โอ้โห อืม ต้องขวาตรงขวาเอ้ย บ้าบอ เอออืม สายตารอยยิ้มพิมพ์ใจ ไอ้ ฮะ โอ้โอ้ โอ้โหแพ้จริงว่ะ อีอีอี ไม่รู้จะหลบยังไงนะฮะเพราะงั้นต้องพี่ต้องเล่น แบบ ไม่ให้น้องเขาตั้งตัวว่ะ อืมอืม อืม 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 สวยละสวยละ ซึบ ซึบ ซึบซึบ เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยเลยว่ะ มา สองสองครับ อืม อืมอืมอืม อืม โอ้โหยังจะโดนหมัดสองอีก โอ้โห อืมอืม อืม อืม อี อี ยังโดนอีกนะ นี่นี่นี่ต้องเข้าขวาเว้ย ต้องเข้าขวาเว้ย เออหมด อืมพี่จะแพ้แล้วเนี่ย ไอ้ไอ้ อืม หืมหมดอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหแพ้ว่ะ แพ้นะฮะ จับทางไม่ถูกเลยมวยแบบนี้ เอื้อมาน้องพอด ถึงคิวน้องพอดละ
Now it's time together was love. Show me how to slow down and to shine bright. Wherever you go, that I'll be your side, so that we can see through the night.